สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมวันนี้ MARK นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft Map Mod Rogun วันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็จะมาทำจะมาเตรียมการทำ การเตรียมการทำ แอนิเมชันไม่ใช่แอนิเมชัน เป็น story Tokyo Ghoul Story นะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากจะเล่นกับพวกผมนะครับก็ให้ทุกคนมี Minecraft 1.12 ไม่ใช่นี่ 1.16.200.53.52 นะครับ 1 จำนะครับ 1.16.200.52 เพราะตอนนี้ผมต้องไปโหลดมาเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโมเดลมันจะไม่ขึ้น
ดูให้ก่อน
อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะครับก็คือ1ทุกคนก็เอาหน้ากากจากอันนี้ได้มันคือหน้ากากมันก็จะมีวิธีการค้าของมันเองอันนี้คือ mod แท้นะครับ ไม่ใช่ mod ปลอมนะครับ มันคือ mod แท้ อันนี้ก็คือคากุเนะ เอาไว้แบบวิธีการเปิดคากุเนะนะครับผมจะเอา คาจาคานิกิเนาะ เอาแมสมาใส่ อันนี้ก็คือ mod แท้นะครับเราไปโหลดมาจาก YouTube เลยก็แตกไฟล์ฟรี ก็จะมี buff ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา มันก็คือพลังของกูนะครับอันนี้ก็คือโฉมหน้าหน้าตาหางของมันนะครับ ตบอันนี้คือเป็นพวกคนนะครับแล้วก็จะมีกูลมีเป็นโทกะก็จะ drop เนื้อกูลแล้วก็ drop เม็ดยูคาคุ ส่วนคนครับก็จะ drop เนื้อคนนะครับก็เอาไว้
ดูตาเราพี่
คราฟรวมกันนะก็เอาไปทำหางได้นะครับ
ดูตา
อ๋อตาน้อง อันนี้คือตาพลังปูนนะปูนตาเดียว ใช่
ถามว่าทำไมสกินอยู่ ทำไม
มันตัวเกมมาตัวเกมมันบั๊กสักทีนะฮะ ถ้าทุกคนอยากจะให้พลังหายกินนมได้หรือไม่ก็รอให้มันหายไปเลย ใช่
รอให้มันหายมันก็นานดิ
ไหน
ต้องนาที10 นาที
อันนี้คือโทกะจัง มีกูนด้วยกูนธรรมดาก็จะ drop พวกเม็ดลิงคาคุนะเอาไปคาบหาคานิกิได้ เป็นอะไรที่ดีมาก สถานที่ที่เราจะเตรียมสร้างนั้น ก็คือบริเวณนี้จะมีกูนโผล่ไหมมันจะมีกูนโผล่มันกูนก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ respawn ช่วงเช้าช่วง มันจะมีแค่ช่วงเช้าครับถ้าเป็นช่วงบ่ายตื่นมาอีกตื่นเช้ามาอีกรอบมันก็จะ respawn เพิ่มนะครับ ตอนเช้าก็จะ respawn น้อยๆ
พี่
เนาะ
เห็นน้องไหมวะ
นั่นแหละ น้องอยู่ข้างล่างเลย ออกมา มาสิเฮ้ยน้องไปไหน โหน้องมันเนี่ยเหรอ
อ้าวทำไมมันเอาทำไมมันรั่ว
มันบักครับ พี่เผลอไปทุ่มมาเลย พี่เผลอไปทุ่มมาเหรอน้องอะไรแม่ผม อัดคลิปอยู่ คนอัดคลิปอยู่ผมอัดคลิปอยู่
พี่ก็ถือขึ้นไปก็ได้นี่
ผมอัดคลิปอยู่ โอ้จริงอะนี่ ถือขึ้นไปแต่ดูดิพี่จะใครจะมา คอยดูไอ้นี่พี่ล่ะ ฮะ ถามสิ
มันเอา
น้องดูมันก็เป็นการปล่อยคลิปวิดีโอให้มันนานไปขึ้นและพื้นที่พี่ก็ยิ่งจะเต็ม พี่ไม่อยากบ่นในคลิปมากนี่ที่เราอัดคลิปจริงๆเลยนี่ อัดคลิปไป3 นาทีกว่าแล้วตอนนี้
เลย
ไม่รู้มันก็เร็วธรรมดา ก็จะมีคน หนึ่งคนสองคนสามก็ตามความโหด ก็จะอึดขึ้นนิดนึงก็จะมีคูณธรรมดา คูณธรรมดาไม่เลย ไม่ต้องหาก็ได้เสกเอาก็ได้ คูณธรรมดาก็เป็น จะมีไข่ของมันอยู่ฮะ โอเค สุกิยามะ โยโมะ อิชิกิมีริสมีคูณ ทาโร่ก็มี นะคูณไม่เลย อันนี้คูณ2คูณ3ต้องมี มันไม่มีคูณ2มีสึกิยามะที่มันชอบสึกิยามะมันไม่ค่อยดอก อิชิกิ นี่ เอาคูณ2นี่คูณ2นะครับก็จะมีหางสีม่วง มันไล่ฆ่ากันแล้วโทกันเนี่ย นี่ก็คูณ1นะฮะ ปล่อยคูณ2มาเยอะๆเลย
นี่เราไม่ต้องเสียงนี้อ่ะ นี่พี่เปิดหัวไม่ถูก
อะไรพี่เกียรติพี่เปิดซอมบี้ไม่ได้ พี่เพฟโฟอยู่เพราะว่าแค่คูณเนี่ยมันก็โหดพอละ เขาบอกเลยถ้าเรามีหางปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปหาที่อยู่ไหนละไล่เรียนเป็นคนพเนจรเนี่ย โอเคนะ โอเคนะครับก็ การเตรียมตัวนั้นผมก็จะสร้างบ้านผมก็จะเป็นบ้านหลัง ไหนดี
อ่ะหิว
หลัง
มีเดียว
เอาเป็นหลังท้ายสุดเลยได้ไหม เอาไปหลังท้ายตรงนี้นะฮะ ลงหลังภูเขา
น้องขอเป็นบ้าน
เปิดเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้แต่ผมยังไม่ได้แต่งเติมผมขอแต่งเติม
ด้านล่างนะ
ขอเติม
โหบ้านด้านล่างแบบนี้คือไม่เหมาะ
ครับเพราะอัดคลิปอยู่คุณตาครับเดี๋ยวเพิ่งพูดเดี๋ยวมันได้ยินเสียงคนอื่น ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเอาไว้เก็บของนะฮะทุกคนนะฮะ
วันนี้ แล้ววันนี้ได้แต่กู
เอาอันนี้ก็มาเป็น สว่างสว่างไม่ต้องไปวางตรงพื้นก็ได้วางตรงนี้ก็ได้
เฮ้ย
ผ้าไม่ต้องไปแช่มันตกสีใส่ เวลาจะซักก็
แค่นี้ครับก็ให้ มีโต๊ะคราฟด้วยต้องมีโต๊ะคราฟอย่าลืมโต๊ะคราฟ ของดีต้องมีโต๊ะคราฟ <laughs> เล่นเยอะเรา ใช่ ต่อไป
เฮ้ยอะไร
ก็ เป็นคิงเหรอ
เออ
ก็ได้
น้อยอ่ะ
คิงแล้ว โอเคนะครับก็ ใครสนใจนะครับก็ไปโหลดแอป Steam Omelette Arcade ได้เลยนะฮะOmelette Arcade เนาะ Arcade เป็นแอป Steam นะครับก็สนใจเล่นกับผมได้นะครับคนจำกัดอยู่ที่ประมาณ
แต่คุณพี่ไม่เคยใช้เอามาเลยอาทิตย์เลย
ไม่ค่อยใช้หรอกขี้เกียจใช้จริงๆนี่คือจริงๆมีความคิดว่าจะทำแค่2คนแต่อยากมีคนเพิ่ม กล้า ฝากบอกกล้าด้วยคือ ถ้าอยากจะเล่นด้วยนะต้องมี Minecraft 1.16.200.55 52 นะ ต้องเป็น 1.16.40 ขึ้นไปถึงสามารถเข้าได้ จุด